ดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามในทางเลขร่วมน้อย ชุดเจาะพอลี่เนาะนะครับ
ครับผม
สำหรับหมู่บ้านยินข่าวว่าเขาดีคือเก่าอยู่
เอาเบิ่งผลงานของวันที่ 28 ครับ
เลยตามที่มีโชคเนาะไม่ตุ้ยครับมีตัวใดเนี่ย
ครับ
ค่ะ ผลงานวันที่ยี่สิบแปดก็มีเข้าแปดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ด เจ็ดหนึ่งค่ะ มีเข้าอยู่
เออสามศูนย์มี
สามศูนย์
ว่าสิว่าอยู่ว่าสิเบิ่งกันสิลืมอันนั้นแม่นอีหลีจังว่า
เริ่มแต่สาม เอ้า มีสามศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เข้าอยู่สี่คู่เด้อค่ะ
โอ้ยมาอยากทวงแท้
อันนี้อันนี้สองเทคนะครับเทคแรกก็ลืมสามศูนย์
เออ
เทคสองกับสามศูนย์นี่คือเก่า
ลืม
ว่าสิทวงอยู่เดะยังปล่อยเพิ่นก่อนนั่นนะ
เออเนี่ยนอนนี่ไม่ตุ้ยเนี่ย
อืม
น่าไว้
โอ้ยจำได้แต่พ่อใหญ่ลีผู้เดียวคักแน่อยู่ดอก
บ่ได้เบิ่งทางเทิงแม่นบ่หั้นน่ะ
เออแปลกดีไหม
เขาสิว่าโอ้ซุมนี้ถ่ายคลิปคือจั่งตลกแท้ว่า
ว่าเป็นเราตัวซีเรียสเนี่ยตลกกันแหละนี่
อ่าครับเบิ่งของอ้ายลาสตาครับ
ลาสตาร์เนาะนะครับ
ครับ
เอาพอลี่นะครับก็ให้เขาเด่นเนาะพอลี่เนาะอืม
ครับผม
เขาเด่นคือเขาสามนะครับ จับกูบ่ถือเด้อนะครับแต่ว่าส่วนกาชาติอ่ามีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับพอลี่จับอะไรคือกัน
ครับ
แต่ว่าเขาเด่นศูนย์นะครับ แต่ว่าให้พี่น้องเอาตัวแดงๆหกตัวไปจับโอกาสมีสิทธิ์ได้นะครับศูนย์เจ็ดเนาะ
ลม
ครับครับ
พอลี่เนาะ
ค่ะ
อ่ะมามีอันนี้อีกบ่ครับพอลี่
ก็มีชุดยอดนิยม
ลม
อ่ายอดนิยมชุดหนึ่งนะครับ อืมนะครับยอดนิยมเนี่ยครับคือกันนี่นะครับพอลี่ก็จับอะไรอยู่แล้วนะครับเจ็ดหกเนาะ
ครับ
อ่า แต่ว่าเด่นหกเขานะครับ อ่า ตามนี้ครับ พี่น้องก็พยายามเบิ่งเลขเด่นพอลี่
ครับ
พอเด่นพอลี่มันเข้าดีอยู่ตามสังเกตเบิ่งเนาะ
เอาไปจับใส่เอาจ้ะ
เออจับเอานะครับ จับได้หกตัวมันก็ได้นะครับ
ค่ะ
พอลี่เราก็จับหลายคู่ธรรมดาจะจานอื่นเขาหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเนี่ย
อืม
พอลี่เราจับสี่คู่มันก็ธรรมดามันก็ต้องของยากเนาะ
ค่ะ
เออให้เรียกจับแปดคู่เขามันก็บ่หลุดเนาะให้มันเข้าพี่นั่นนะครับ อันนี้เขาจับแค่สี่คู่เนาะพอลี่เนาะต้องมีโอกาสรู้เป็นธรรมดานะครับ
อ้าว อันนี้คือบ่มีนั่น
อืม
ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับใส่อันนี้ก่อน
อืมครับ
จั่งซั้นตั่ว
เริ่มกรอบอืม
ลืมเด่นครับ ลืมเด่นลืมไอ้เบิล
เริ่มเด่น เริ่มเบิ่นเนาะรถก็ขึ้นขึ้นจะน้อยเด้อพี่น้องที่ถนนนะครับ
เขากำลังเฮ็ดถนนเนาะ
อ่า
กำลังขยายทางรถอยู่
เดี๋ยวมาทำอีกส่วนมีตุ้ยไปเฮ็ดไตเงี้ยนไม่เดินอยู่
เงียบพู้นล่ะจ้ะ
เออเฮาไปหาบ่แพงบ่คือแม่ติ๋ม
บ่แหล้วเนาะท้าทายเลขซื่อๆแล้วแต่ไปตาม
เออหาหาเฮาก็หาทำเลดีๆอันนั้นเป็นดังไทยของแม่เฮา
สิแพงอิหยังแต่นางทาเลข
ครับ
นะก็
เบิ่งไอ้
สุดรวมเนาะ
ชุดร่วมครับ
ในวันที่ยี่สิบเก้าเนาะของมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
อืมเอาเป็นตัวนี้ตัวใดแน่ครับ
ชุดรวมมีหกสามศูนย์เจ็ดจับคู่ศูนย์หกเจ็ดสามศูนย์สามหกเจ็ดพิเศษปกติ VIP สองแปดหนึ่งสามจับคู่หนึ่งสองสามแปดหนึ่งแปดสามสองเบิ้ลสองสองเก้าเก้าเด้อค่ะ
นะครับ ตามนี้เด้อนะครับอืมพี่น้อง มาเขาดีเท่าละเรียกร่วมมาเลยเนาะนะครับ
ครับครับ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็มีแต่เทละซี่เทละหางเด้นะครับคือว่าเขามาแห้งดีนะครับพี่น้อง เออก็ล่องเอาเลขร่วมพอดีนี่แหละไปหาจับสื่อเมืองนอกพอดีเนาะ
ครับผม
อืมช่วงนี้ร่วงเรียกร่วมมาแรกเนาะหมูนะครับสำหรับในทางพอดีได้อนะครับเอฟซีหลายคนก็รอคอยได้เลยฮานอยพอดีนะว่าแม่นได้ใจดีสั่นนะครับเอาดีนะครับ
เอามาเบิ่งชุดลาวสตาร์ครับ
ลาวสตาร์เนาะนะอ่าขออนุญาตด้วยนะครับ ลาวสตาร์ก็จะมีนะครับซีซีเก้าเด่นสามนะครับจับให้ซีซีหาสามสี่สามสี่ศูนย์นะครับ เฉพาะกิจพอลี่จับให้เจ็ดแปดเก้าเด่นสี่นะครับ จับให้ห้าแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดแล้วก็สี่เก้านะครับส่วนกาชาตินะครับห้าแปดเจ็ดเด่นเจ็ดนะครับจับให้เก้าห้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าแล้วก็สามหานะครับเอาไว้ชัดๆแคปหน้าจอไว้ครับจะไม่ได้พลาดโอกาสของพอลี่เด้อนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชุด ยอดนิยมนะครับ ปกติวิเศษ VIP นะครับได้ไม่ตุยอ่านเด้อนะครับอืมเอาเสียงสาวๆไปฟังเนี่ยนะครับ
ปากกามันคือจางใส่มันนั่นนะ
ยังว่ามันจังอยู่
อืมคือมือชัดเจน
อืม ยัง
คือกาของหัวตะสื่อหนึ่ง
เขาก็เขาก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยน
ของปลอมว่าเหรอลืมใส่ลืม ใส่ลืมปิด
ว่าจะซื้อมันก็สิหมดไว
เอานะครับไม่ตุยอ่านแล้วครับมีอย่างเนี้ยอ่าชัดเจนเนาะอืม
พิเศษมีหนึ่งศูนย์เจ็ดเด่นเจ็ดจับคู่สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแปดสามแปดปกติสี่ห้าสามเด่นสี่จับคู่สามแปดสามสี่สามห้าหนึ่งสาม VIP สามหนึ่งสามเด่นสามจับคู่สองสามสามแปดเก้าแปดสามสามมีแค่นี้เด้อค่ะ
อ่านะครับแคปหน้าจอคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับ ตัวแดงๆเนื้อนะครับเนี่ยจับเองได้นะครับ อืมบางที่เขาสามตัวสองตัวเนาะพอดีเนาะ
ครับ
ผู้ใดบ่มาคนที่จับให้กันได้หกตัวล่ะเพิ่นจำนางเอกมาให้แล้วสี่คนหกคนนี่ล่ะเพิ่นว่า พี่น้องมาตัวเรียกเอาเลยนะครับ อืมอ่ะนะครับหน่อยคนเพิ่นก็บ่ได้ให้โชว์ตัวนี้จังซี่เนาะพอดีเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่หลายท่านหลายอาจารย์เพิ่นจะบ่ได้โชว์ชุดหลักจับให้เนาะ
เพิ่นบ่ค่อยสู้นั่นเลย
อันนี้พอลี่ อันนี้พอลี่ให้เลยนะครับ เลขหกตัวเด่นมาให้จับเองความนะครับให้พี่น้องเออว่าพอลี่จับบ่แม่นก็พยายามเบิ่งเลขเด่นแล้วไว้
ยังว่าหาพาข้าวสู่กินแล้วอยากกินอันใดก็ตักเอาโลด
อืม ครับเลขเด่นนี่พอลี่ให้มามาเขาดีเด้อนะครับ
ครับ
อืมก็ลองเบิ่งนะครับ
จั่งใดจั่งใดก็อย่าลืมเลขเบิลเด้อเบิลของพ่อใหญ่ลีนี่ออกดีดีว่าแต่ว่าแต่เบิลมา
ครับผมตัวนี้จับเบิ้ลแม่นเนาะ
มันนี่เบิ้ลไหนมัน
อืม
มื้อนี้มีเบิลก็มี2299ครับ
เป็นชุดร่วม
ครับ
ของชุดร่วมนะครับเนาะ
ของชุดรวม
ถือว่าผลงานมีให้ชมเสมอเนาะอืมเห็นหน้าปกไม่รีบบ่มีหอนหน้าคนเลยมีแต่ตัวเลขขึ้นเนาะ <laughs> เข้าหลายๆนะครับเนาะแต่ก็ต้องทำใจนอนเป็นเรื่องร่วมนะครับบางทีก็อาจจะอาจจะบ่ได้เป๊ะๆตามของมันเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าเฮามีตัวมักตัวไปจับใส่เอาเหรียญได้นะครับ ชุดจับพอลี่ก็มีเขามีรถธรรมดาชุดจอเนาะนะครับเออผู้ใดจับแม่นก็จับได้หกตัวไปจับเอาเองเพื่อให้ได้นะครับ อืม
โอ้เบิ่นเป็นตามาแท้มาสีงามกว่าหมู่แท้
อืมเข้มชัดเลย
เออซื้อมาใหม่นี่นี่ซื้อมาใหม่
เบิ่น
ซื้อมาใหม่นะครับ
ซื้อมาใหม่เอามา
เอาพี่น้องนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนคาการดินสอนะครับ
คือบ่ชัด
ปากกาดินสอ
เบิ่งปากกาเพิ่น
AC เนาะ
กระดาษครับ
จางเบิด
AC เนาะ
A4 ครับ
ก็มี
โอ้หมดหลายเด้ A4 ก็ได้
ก็มี AC โอนมาให้วาดหน่อยหนึ่งเนาะนะครับ
ครับผมครับผม
ได้แล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับ โอ้ให้โชคๆหมานๆต่อไปเด้อครับเด้อ
ขอบคุณเพิ่นนะ ขอบคุณเพิ่นตั่วที่มา
ครับ ครับอ่า GFC ให้มาไม่ตื้อกับให้มอบไว้แล้วเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
ก็ได้ไปแล้วเนาะครับเนาะ
FC ท่านใดโอนมาให้แม่ตุ๋ยให้ถูกหลายกว่าเก่า
ครับผมอ่ะพอลี่โชว์ชุดอืมร่วมไหมครับ
ค่ะ
ครับ แคปไว้เด้อ
ได้
อืมได้
ครับเด้อ
อ่าแคปไว้เด้อนะครับ
2299
อืม
ครับลองเบิ่งชุดไอ้ของลาวสตาร์
ราชการนะ
แคปไว้เลยครับ
รถเดะ
ราชการนะครับ
หลายเว้ยรถมาตลอดบ่แต่ลางหม้องหั้นสิเงียบดีอีหลีเดะไปลองเบิ่งบ่
ครับเออดีเราไปทางงานทางยุ่งไอ้ตัวเนาะ
อ้าวอืมบ่มีรถให้นี่เด้อผู้ถากหญ้ามันแปลนเดะ มันเงียบแหมรถหลาย
ครับผม
ชุดยอดนิยมครับ
ยอดนิยมครับ
อย่าลืมเอาตัวน้อยๆแดงๆไปจับใส่เอาเด้อครับเด้อหามาไว้ให้อย่างดีคักแล้ว
ตามนี้เด้อนะครับอืมชัดเจนนะ
ครับ
ฮะ
แนวทางก็อยากสิบอกแนวทางใหม่อาจสิเป็นเฮ็ดมาแนวทางไว้ให้เบิ่งนำอีกจักอันก็ได้
ครับผมชมกันมานเด้อนะครับ
ครับ
อ่านะครับวันนี้เลขเล่าก็มีเด้อนะครับอย่าลืมเข้าไปชมเลขเล่าเขานี่เด้อนะครับ
ค่ะ
มีทั้งหลักหกตัวเลขสี่ตัวเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อ่าเลขล่าวก็มีเลขไทยก็มีมันมีวัดฟันพร้อม
มีฮอดฝัน
ฝันก็ติดตามดีๆเพราะเรียกว่ามั่นใจกับฝันวันเนี่ย
ฝันงวดนี้รับรองเป๊ะเลยล่ะ
ตอนรับเลข
โอ้
อา
อ่าเล่าวเนาะพอดีเนาะ
มั่นใจมั่นใจสูงเพราะว่ามันโดนแล้วบ่ได้มาฝันใส่ลาวลาวหลายงวดแล้วบ่ฝันใส่
ครับผม อ่าขอโชคให้มาน้ำพอลี่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม